พี่ครับพี่ครับทำยังไงถึงจะเปลี่ยนลูกกระสุนไวมากๆในด่านมัมมี่ล่ะครับก็มีคนสอบถามผมเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนลูกกระสุนให้ไวแบบที่ผมเปลี่ยนนะครับก็อันดับแรกต้องมาดูที่กันโซนะครับกันโซของเราบวกเปลี่ยนกระสุนไวหรือยังครับสูงสุดห้านะกันโซเนี่ยบวกได้สูงสุดห้านะครับแล้วก็มีมีดนะครับมีดเนี่ยมันบวกเปลี่ยนกระสุนไวนะแต่ก็ไม่นิยมไม่นิยมใช้กันนะครับเขาจะใช้เป็นมีดบวกกระสุนบอมมากกว่าครับผมอันดับต่อไปก็จะเป็นปีกนะครับ ปีกบวกเปลี่ยนลูกกระสุนไว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ก็คือส่วนที่ขายไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลังงูบวกเปลี่ยนกระสุนไวนะครับผม บวกวิ่งกันนะเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นการ์ดเปลี่ยนกระสุนไวนะครับ เออ มันอาจจะทับอะไรสักอย่างแต่ก็มีไว้ก็ดีกว่าครับ ในความรู้สึกผมก็คือมีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะครับผม อันดับต่อไปจะเป็นสัตว์เลี้ยงบวกเปลี่ยนกระสุนไว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้จะมาบ่อยใน Happy Time นะครับ ก็ต้องเติมนะครับ ไม่มีฟรีนะนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมที่ผมใส่ตอนเล่นมัมมี่นะครับ ทำให้เปลี่ยนกระสุนเร็วมาก ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม